มื้อนี้เนาะลูกเนาะมื้อนี้ แม่เพิ่งรู้ว่าลูกบ่เข้าใจมือขวบมือหงายต้องขอโทษหลายๆ ต้องขอโทษอีหลาหลายๆโอเคเนาะลูกเนาะขอโทษหลายๆเด้อลูกเด้อที่ลางเทื่อน่ะ แม่น่ะเป็นคนที่ ตัวเองเข้าใจอะไรแล้วคิดว่าคนอื่นเข้าใจคือเจ้าของ อ่ะ ลักษณะการนั่งลูกลักษณะการนั่ง อันนี้คือ นั่ง เอานางเทพธิดาก็ลูกอันนี้นางเทพธิดาเด้อลูกเด้อนางเทพธิดา นางเทพธิดาพวกเขาก็เข้าใจแล้วเนาะถ้านางเทพธิดา บัดนี้อันนี้นางเทพ พระบุตร นางเทพพระบุตรโอเคเนาะ บัดนี้อันต่อมาก้นลอย ก้นลอย โอเคเข้าใจบัดนี้ หนุมาน อันนี้คือหนุมาน หนุมาน หนุมานก็คือแบะออกทั้งทาง มันจะมีโอ้อันนี้พรหมสีหน้าหรือหนุมานก็ได้ลูกบัดนี้คันถวายแหวน คันถวายแหวนเท่ากับตีลังกากลับจังซี่ ให้มันตรงกันที่ว่านวดข้างหลังที่ของปอ บ่ย่อหลายนะลูก นึกออกปะมันจะเป็นเนี่ยคือถวายแหวนถ้าแม่บอกว่าถวายแหวนคืออันนี้เดี๋ยวลูกนะถวายแหวน บัดนี้ หกสูง ลักษณะของหกสูง จะเอาขาออกไปข้างหน้านิดนึงลูกย่อหัวเข่า ย่อหัวเข่าเล็กๆย่อหัวเข่าเล็กๆโอเค เนี่ยย่อถึงหัวเข่าส่วนเท้าจะบ่เปิดอันนี้คือหกสูงบัดนี้หกกลางบัดนี้ หกกลางเนี่ย ส่วนเท้าจะเปิด ส่วนเท้าจะเปิดขาหน้าจะบ่เปิดบัดนี้หกต่ำ มันจะย่อขาหลังจะเปิด โอเค โอเคเนาะ ก็คือนี่คือท่านวด ท่านวดของมันลูกเป็นท่านวดของมันง่วงบ่
โอเค
ง่วงบ่ คือลูกนึกถึงตอนที่ลูกเหยียบนะ
หกตับ
ตรงที่ลูกเหยียบเหยียบอยู่ตรงก้นเนี่ย เหยียบอยู่ตรงก้นเนี่ยมันจะเป็นหก ต่ำ หกต่ำก็คือที่เห็นบ่ ที่เหยียบอยู่ตรงก้นนะที่แม่ให้ย่อนะที่แม่ให้ย่อนะบัดนี้หลังเธอพวกลูกขึ้นมันก็สิส่วนเท้าก็สิยังส่วนเท้ามันสิยกบัดนี้ถ้าพวกลูกเปิดล้านเองนะลูกลูกควรจะมี เหล้า จับ แล้วมันจะทรงตัวได้ดี มันจะทรงตัวได้ดีบ่ต้องซีเรียสโอเคเนาะ บัดนี้ถ้าแม่บอกว่ามือคว่ำ เนี่ยลักษณะมือคว่ำ อันนี้คือมือคว่ำ โอเคเนาะมือคว่ำนี่คือมือคว่ำแล้วก็ทิมแอล เนี่ยถ้ามือคว่ำ บัดนี้ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ก็คือมือแยกออกจากกัน มือ แม่ก็จะบอกว่าเป็นปีกยัง
ปีกผีเสื้อ
คือปีกผีเสื้อโอเคเนาะ บัดนี้ถ้าเป็นยังซี่มือหงาย นี่คือหงาย โอเค หัวแม่มือหงาย หัวแม่มือคู่หงาย หัวแม่มือคู่หงายหัวแม่มือเดี่ยวหงาย หัวแม่มือเดี่ยวคว่ำ บัดนี้ถ้าคว่ำเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นนั่งของเทพธิดา ให้ไกลๆลูกจะไม่ได้ปวดหยัง มันจะไม่ได้ปวดหลัง ถ้าลูกอยู่ใกล้ยังเสียมันจะปวดหลัง เนี่ยเทพธิดาเนี่ยต้องเลื่อนพี่เลยเลื่อนไกลๆเลื่อนลงหลายๆเลื่อนลงหลายๆแล้วมันจะบ่ปวดหลังเฮาลูก เอามือชิดกันหรือเอามือทับกัน ที่ตอนอยู่สะบัก ตอนอยู่สะบักนะลูก อยู่สะบักหรืออยู่แอลอยู่หยังนะลูก เข้าใจเนาะ ถ้าแม่บอกว่าสุนมือดันอันนี้เข้าใจแล้วเนาะศอกไซยังเข้าใจแล้วอ่ะ ของท้าสงสัยอย่างอีกบ่สงสัยกันท้องแขนบัดนี้ท้องแขนนะลูกท้องแขนน่ะลูกอย่าเอาหมองนี่ใส่นี่ลูกมันเจ็บ อย่าเอาหมองนี่ใส่เนี่ยให้ลูกเอาหมองนุ่มๆเวลารูดด้านนอก รูดด้านนอกนึกออกไหมบ่รูดด้านนอกให้ลูกหงายมือสินะหงายมือแบบนี้ เนี่ย อย่าลอกแม่ปล่อยมือเป็นธรรมชาติบ่แบบ่ยัง มันจะหงายเนี่ย ให้เอาตรงนุ่มๆเนี่ยใส่บัดนี้ถ้าลูกบ่เข้าใจลูกเลยจะพากันเอามองกระดูกแข็งๆใส่มันเจ็บ บัดนี้ถ้าด้านใน ก็เป็นตรงนี้ให้เอาตรงนี้
เอาจะเลื่อน
เป็นตรงนี้เนี่ยเอาเป็นมองนุ่มๆมองนุ่มๆมองนี่ ถ้าศอกก็คือมองนี่เลย ศอก ลักษณะของศอกคือกันลูกต้องเลื่อนให้มันคือบ่ต้องมาเสื้อแม่นะลูกเลื่อนให้เจ้าของเลื่อนให้เจ้าของยังให้เจ้าของถนัดแล้วในของลูกมันจะมีขึ้นเข่าบัดนี้ลูก มันจะมีหัวเข่าใส่
นวดได้
บัดนี้คือจังยกตัวอย่างง่ายๆคือจังขึ้นเข่าสะบักอ่ะขึ้นเข่าสะบักลูก
นวดให้หนูได้ ปวดตัว
ขึ้นเข่าสะบัก
กิน
ขึ้นเข่าสะบักนะลูกจับลูกเอามือจับเนี่ยจับให้มันยังจับให้มันถนัด จับให้ถนัดนะลูกนะแล้วบัดนี้แม่ให้เอายังให้กระเยงเจ้าของขึ้นจังซี่ก่อนเนี่ยกระเยงกระเยงขึ้นจังซี่กระเยง เยงปลายตีนขึ้นเลยลูกเยง เยงแล้วก็โน้มเจ้าของไปสินะลูกแล้วบัดนี้ลูกเอาหัวเข่าลงมามันจะอยู่ระหว่างอย่าง อยู่ระหว่าง3 2 1เนี่ย ลูกก็กดโน้ม โน้มลงไปเลย โอเคเนาะ ไปทั้งหัวเข่าเดียวหัวเข่าเดียวปุ๊บลูกก็เลื่อนมือ เลื่อนมือปั๊บมือนี่ก็ไปหงาย นึกออกเนาะมือด้านนี้จะเป็นจับให้มันถนัดมือด้านนี้จะหงายแล้วลูกก็หมุนหมุนมาหัวเข่ามันก็จะมาขึ้นยัง ขึ้นอยู่เทิงสะบัก นึกออกปะ มือจะเป็นมือหงายลูกแล้วมันจะกดหงาย เห็นยังแล้วลูกก็ทิ่ม บัดนี้สำหรับคนที่ ยังไม่เข้าใจก็ เข้าใจมือนี้ตามกันโอเคโอเค